สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาสรุปผลงานประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้หนีหายไปไหนครับเนาะ <laughs> เพิ่น ผมจ้อง จอโทรศัพท์นานๆแล้วผมรู้สึกปวดหัวนะครับเนาะ 2-3 วันมานี้ผม ไม่ได้ทำคลิปขึ้น YouTube อัพขึ้น YouTube เลยนะครับเนาะเพราะจะทำคลิป นะครับมันขึ้น YouTube เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการทำนานนะครับ ทั้ง จ้องโทรศัพท์หาข้อมูล นะครับ แล้วก็ ต้องมาอัพโหลดอีกนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างจะ ปวดหัวนะครับ ปวดตรงท้ายทอยนะครับ มันดึงมันพ่วง จนไปถึง เบ้าตานะครับ ก็พอได้ออกกำลัง ทำงาน โน่นนั่นนี่ก็หายนะครับ แต่พอมาจับโทรศัพท์ มาจ้องหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอคอมเนี่ยก็ เอาอีกแล้วนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็เลย ไม่ได้ ใช้โทรศัพท์ ใช้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้ใช้ <laughs> แบบทั้งวันนะเหมือนที่ผ่านมาเหมือนที่ผ่านมานะครับ นี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่ผมไม่ได้ค่อยอัปโหลดคลิปนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับ ยังไงก็ จะหาข้อมูล นะครับ ตัวเลขมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ภาพที่ประกอบในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับการสรุปผลงานนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเลขเนาะแต่ก็ ผมทำเป็นพอดแคสต์นะครับเนาะ ก็มาเล่า แล้วก็ภาพประกอบนี่ก็ เอาไว้ว่าจะตัดต่อเป็นคลิปอื่นนั่นแหละ แต่ว่า เอามาประกอบกับการสรุปผลงานแล้วกันนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมเนาะ ทุกท่านคงจะรู้แล้วแหละนะครับ29ล่างแล้วก็517บนเนาะ ก็เลขคาดการณ์ผมมี6ตัวติดเด่นอยู่3ตัวมี9มี5มี7นะครับเนาะเลข9ผมวางบนนะ ก็โอเคมันมีเลขติดเด่น3ตัวจากทั้งหมด6ตัว แต่เสียดายอย่างเดียวคือ <laughs> มันไม่สามารถ วินเป็น2ตัวหรือ3ตัวได้นะครับเนาะ มีแต่ตัวเด่นส่วนเลข5เนี่ยผมก็เอาเป็นตัวรองล่างนะครับเนาะ ล่างนี่ผมวาง6นะครับกับ5ส่วนบนนี่ผมวาง4กับ9นะครับ ซึ่ง6กับ4ก็ดับไปส่วนเลข7เนี่ย ผมว่ามันมาติดต่อกัน6งวดแล้วนะงวดนี้ก็เป็นงวดที่7แล้ววันที่1ที่ผ่านมาเนาะเป็นงวดที่7โอ้โหมาจริงๆด้วยจริงๆตอนแรกก็จะจับเลข7เป็นเลขเด่นนั่นแหละนะครับ แต่เห็นมันลงล่างเมื่อวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นการคาดการณ์ที่ผิดนะครับ คิดว่ามันจะหายไปที่ไหนได้มันกลับมา เด่นหน่วยบนนะครับในงวดวันที่1ที่ผ่านมาเนาะ1กรกฎาคมที่ผ่านมา ครับก็ อีกตัวหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับคือตารางเลขกำลังวันเนาะมีครบหมดเลยนะครับตารางเลขกำลังวันข้างแรมครับเนาะ หลายๆท่านที่ดูผมทุกคลิปนะน่าจะเห็นอยู่ตารางเลขกำลังวัน นะครับมีทั้ง5ทั้ง1ทั้ง7ทั้ง9นะครบหมดเลย
มันอยู่ในความตั้งใจของเราอยู่แต่
3ตัวบน2ตัวล่างนะครับนะ
ว่า ทุกอย่างมันก็อยู่ในใจ
มีเลขแค่5 ตัวเองนะ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเลข0แล้วก็
เขาตั้งใจอยู่ในใจ
จำไม่ได้ นั่นแหละ มีเลขแค่5ตัวเองเนาะผมก็ตัดเลข1กับเลข2เลข1ออกเนาะเพราะว่า ผมคาดว่าเลข1มันจะดับมันดับในสูตรผมนะครับนะแต่พอออกมาจริงๆกลายเป็นเลขเด่นนะครับทั้ง1ทั้ง2เลยดับไม่อยู่นะครับ โอ้โห
ฉันจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะฉันถูกหวย
ก็ ขอแสดงความยินดีกับ ทุกท่านที่โชคดีจากงวดนี้ด้วยนะครับผมงวดวันที่1ที่ผ่านมาเนาะก็ ท่านใดที่ยังโชคไม่ดีก็ <laughs> รอลุ้นต่อไปแล้วกันนะครับผมเนาะก็เลข517เนาะเป็นเลขธูปของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็จริงๆแล้ว517เนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่นะแต่3ตัวหน้าไม่ใช่โอ้โหน่าเสียดายมากลอตเตอรี่นี่ผมไม่ได้ซื้อตามหวยธูปที่เขา ดังๆอะเนาะผมซื้อตั้งแต่วันแรกที่เขาวางแผงนั่นแหละเพราะว่าผมชอบเลข517โดยส่วนตัวไม่ใช่ชอบ517ชอบ157นะครับ157แล้วก็มันมีสูตร อีกสูตรนึงอะนะครับที่ผมทำขึ้น YouTube นั่นแหละ จำไม่ได้ว่าสูตรไหนนะครับไม่ได้เอาโพยมานะครับก็เลยหาซื้อตั้งแต่ งวดที่แล้วแหละนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับงวดนี้ผมก็ได้ตามต่อ กะว่าจะ เอาไปใช้งาน <laughs> ลงทุน ตลาดอื่นซะหน่อย <laughs> เขาไม่รับซะงั้นเนาะก็เลยพลาดเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้เลยนะ ก็ อย่างที่บอกไว้นะครับมันมีเข้ามีหลุดเนาะ หลายงวดที่ผ่านมามันก็เข้ามาแล้ว <laughs> งวดนี้หลุดก็คง อาจจะไม่คงจะไม่ทำให้หลายๆท่านเสียกำลังใจนะครับเนาะเพราะว่า ซื้อหวยมี2อย่างครับถูกกับไม่ถูกนะครับวันที่ถูกเราก็ดีใจ วันที่ไม่ถูกเราก็มาตั้งสติกันใหม่ <laughs> นะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชว์ พุงย้วยๆของผมนิดนึงนะครับ ไม่เห็นหน้าเห็นแต่เท้าโอ้โห <laughs> ปลูกผักรอบบ้านครับผมอันนี้เป็นผัก กุ้ยช่ายนะผมก็จะ เก็บด้วยแล้วก็ ทำความสะอาดล้างดินที่ติดอยู่กับผักด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ